What If episode ที่ สี่ เป็นตอนที่มีประเด็นให้เอาไปคิดต่อยอดได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็ยังเป็นตอนที่ผมชอบที่สุดจากทั้ง สี่ episode ที่ออกมาเลย คุณผู้ชมที่ดู อี พี นี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนได้นะครับ เอาล่ะวิดีโอนี้เราก็มาพูดคุยกันเหมือนเดิมครับ ทั้งข้อสังเกต ประเด็นเนื้อเรื่อง Easter Egg แล้วก็ผลกระทบเมื่อเรื่องราวต่างๆได้เปลี่ยนไป ซึ่ง episode ที่ สี่ จะมีดรสตีเฟน สเตรนจ์เป็นใจกลางเป็นหัวใจของเรื่อง ทั้งนี้ก่อนจะเริ่มก็ขออนุญาตแจ้งเตือน spoil แบบจุกๆเอาไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าวิดีโอของ The Moof จะมีการพูดถึงเนื้อเรื่องของภาพยนตร์และก็ซีรีส์ของ Marvel ที่ผ่านๆมา ฉะนั้นคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ดูก็กดข้ามวิดีโอนี้ไปก่อนนะครับ ประเด็นแรกมาพูดถึงจุดที่เปลี่ยนไปจากเนื้อเรื่องปกติกันก่อนนะครับ What If ตอนนี้จะเป็นการตั้งคำถามขึ้นมาว่าถ้าสิ่งที่สตีเฟนสูญเสียไม่ใช่มือของเขา แต่ว่าเป็นหัวใจล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้น ฉะนั้นตัวเนื้อเรื่องจึงเปลี่ยนการกระทำของตัวละครคริสตินที่เดิมที เธอจะไม่ไปร่วมงานเลี้ยงฉลองของสตีเฟนนะครับ ส่งผลให้ในไทม์ไลน์ปกติคริสตินจะยังปลอดภัยและก็ยังรอดชีวิตอยู่ ทว่า What If episode นี้การที่เธอไปร่วมงานเลี้ยงก็ทำให้การตายของหญิงสาวเป็นต้นตอของการกำเนิดดรสเตรนจ์ผู้ที่จะกลายเป็น Sorcerer Supreme ในอนาคตของไทม์ไลน์นี้นั่นเอง นั่นแปลว่า Strange ถูกกำหนดเอาไว้แล้วนะครับว่าเขาจะต้องสูญเสียสิ่งสำคัญไป แล้วมันก็จะต้องมีน้ำหนักมีผลกระทบมากพอที่จะทำให้เขาออกเดินทางไปยังคามาทาชเพื่อได้รู้จักกับ Ancient One แล้วก็พัฒนาฝึกฝนจนกลายเป็นจอมเวทไปในที่สุด ประเด็นที่ สอง เป็นข้อสังเกตในฉากอุบัติเหตุรถคว่ำนะครับทั้งจักรวาลหลักและ Nexus Event อันนี้ รถที่เสียหลักจะตกลงน้ำแล้วก็อยู่ในสภาพที่เหมือนกันมากๆ เหมือนกับผู้กำกับตั้งใจให้รถอยู่ในสภาพเดียวกันแบบนี้เลยครับ ข้อสังเกตที่ สาม นัยยะของ Radical Hemispherectomy ในซีนที่กำลังขับรถไปพร้อมกับคริสตินนะครับ บทพูดคุยจะมีการพูดถึงกระบวนการผ่าตัดสมอง โดยการเอาสมองครึ่งหนึ่งออกไปครับ หรือก็คือ Radical Hemispherectomy ที่ Strange ทำสำเร็จมาแล้ว ต้องบอกคุณผู้ชมว่าการผ่าตัดดังกล่าวนั้นมีอยู่จริงในวงการศัลยแพทย์ระบบประสาทนะครับ ทว่ากลับเป็น operation ที่ไม่ค่อยทำกันครับ เท่าที่ผมหาข้อมูลเจอเขาบอกว่ามักจะใช้วิธีการผ่าเอาสมองครึ่งหนึ่งออกไปในผู้ป่วยลมชักที่รุนแรง แล้วก็ไม่สามารถควบคุมได้ด้วยยาหรือกระบวนการรักษาแบบอื่นๆ ทั้งนี้เนื้อหาแฝงของการแบ่งสมองออกเป็นครึ่งก็เทียบได้กับเหตุการณ์ในช่วงครึ่งหลังของเรื่องที่ตัวเอกแยกออกเป็นสองร่างครับ ฝั่งหนึ่งเป็นด้านสว่างและอีกฝั่งหนึ่งก็คือด้านมืดของหมอแปลกนั่นเอง ข้อที่ สี่ คริสติน เอเวอร์ฮาร์ด ในเรื่องก็จะมีคริสติน พาร์เมอร์ที่เป็นคนรักของดรสเตรนจ์นะครับ ส่วนคริสติน เอเวอร์ฮาร์ดจะเป็นนักข่าวที่รายงานการตายของคริสติน พาร์เมอร์ผ่านช่อง ดับเบิลยู เอช ไอ เอช World News ซึ่งเธอเคยปรากฏตัวมาแล้วใน Iron Man สอง ภาคแรกครับ ตัวละครคนนี้แสดงโดยเลสลี่ บิฟซึ่งเธอก็ได้กลับมาให้เสียงพากย์ตัวละครของเธอใน What If ด้วยเช่นกัน ข้อที่ ห้า การเปลี่ยนแปลงที่ยังผลเหมือนเดิม ตามที่ผมได้บอกไปในตอนต้นนะครับว่าบริบทที่บอกเล่าผ่าน What If episode นี้กำลังบอกกฎเกณฑ์บางอย่างที่ยังไม่มีในภาพยนตร์ หรือว่าซีรีส์ Marvel เรื่องไหนที่หยิบเอามาเล่าแบบเด่นชัดขนาดนี้ จุดเริ่มต้นนั้นมาจากการที่สตีเฟนใช้ Time Stone เดินทางข้ามเวลากลับไปช่วยคริสตินโดยวิธีการต่างๆที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานว่าเขาจะไม่ทำแบบเดิมอีกต่อไปตั้งแต่ไม่ขับรถไปในเส้นทางเดิมเปลี่ยนจากไปร่วมงานเลี้ยงไปนั่งกินในร้านแถวบ้านแทนเปลี่ยนให้คริสตินเป็นคนขับหรือแม้กระทั่งไม่แวะไปรับเธอนะครับยังไงก็ตามไม่ว่าจะเลือกแบบไหนหญิงสาวก็ต้องจบชีวิตลงในค่ำคืนนั้นซึ่งตัวภาพยนตร์พยายามจะบอกเราด้วยคำคำหนึ่งครับคำหรือว่าประโยคดังกล่าวก็คือ absolute point in time ถ้าแปลตามตัวก็คือจุดบริบูรณ์ของเวลาหรือจุดบนเส้นเวลาที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ฉะนั้นนี่จะเป็นกฎข้อหนึ่งที่ใหม่สำหรับ เอ็ม ซี ยู เลยก็ว่าได้ครับ เพราะถ้าคุณผู้ชมผ่าน Avengers Saga มาผ่านโลกิมาแล้ว เราจะเชื่อแล้วว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ Nexus Event มีเสมอถ้าความเปลี่ยนแปลงส่งผลกระทบมากพอทว่า What If episode นี้กำลังบอกเราเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าภายใต้ไทม์ไลน์ที่แยกออกไปนั้นโอเคแหละว่ามันจะมีสิ่งที่แตกต่างออกไปทว่ากลับกันใน Nexus Event เหล่านั้นก็จะมีสิ่งที่ตายตัว สิ่งที่เป็นของตาย สิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นอยู่เสมอ และเราเรียกมันว่า Absolute Point in Time ฉะนั้นก็แปลว่า Absolute Point ของหมอแปลกในเส้นเวลาศักดิ์สิทธิ์ก็คือการที่เขาต้องเสียมือไปเพราะอุบัติเหตุ ไม่ว่าจะย้อนเวลากลับไปแก้ไขอีกกี่ครั้งก็ตามนะครับ มือของสตีเฟนก็จะต้องเป็นแบบนั้น เพราะเขาถูกกำหนดไว้แล้วว่าจะต้องเติบโตไปเป็น Sorcerer Supreme ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ ซึ่งผมขอนับเป็นข้อที่ หก ไปเลยก็แล้วกันนะครับว่า Absolute Point in Time ในจุดอื่นๆของเส้นเวลาล่ะ มีอะไรอีกไหมที่จะต้องเกิดขึ้น เท่าที่ผมมั่นใจที่สุดก็คือเหตุการณ์ใน Endgame ที่โทนี่จะต้องเป็นคนดีดนิ้วเท่านั้น เนื่องจาก Doctor Strange ใช้พลังไปค้นดูความเป็นไปได้ทั้งหมดมาแล้วคำตอบในการเอาชนะธานอสกลับมีแค่ทางเดียว แปลว่าต่อให้เราได้ Time Stone มาอีกอัน โอกาสที่จะย้อนเวลาไปเปลี่ยนแปลงไม่ให้ไอรอนแมนต้องสละตัวเองในวันนั้นก็คงจะทำไม่ได้ หรือว่าจะเป็นการตายของกามอราการยอมกระโดดลงไปของนาตาชาโรมานอฟเพื่อให้ได้มาซึ่ง Soul Stone เหตุการณ์พวกนี้จะเปลี่ยนแปลงได้ไหม หรือว่ามันจะเป็น Absolute Point in Time อีกจุดหนึ่ง ส่วนตัวผมจึงมองว่าสิ่งที่ Marvel กำลังจะบอกเราเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือ การตีกรอบความเป็นไปได้ครับเพื่อไม่ให้มันกระจัดกระจายมากเกินไป เพราะแม้ Nexus Event จะมีได้ก็จริง แต่ว่าบางสิ่งในเส้นเวลานั้นก็เป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นและไม่อาจเปลี่ยนแปลง เพราะถ้ามีใครสักคนพยายามเปลี่ยนแปลง Absolute Point in Time มันจะส่งผลแบบเดียวกับการลบเส้นเวลานั้นออกไปคล้ายๆกับการใช้ Time Reset Device ของ ที วี เอ เลยนั่นเอง ข้อที่ เจ็ด อันนี้เป็นข้อสังเกตนะครับว่าเมื่อเทียบกับ Avenger Infinity War Doctor Strange เลือกที่จะใช้ Time Stone เพื่อหาความเป็นไปได้ในการเอาชนะธานอส กลับกันนะครับเมื่อเขาพยายามแก้ปัญหาเรื่องคนรัก Strange กลับเดินทางย้อนเวลาเพื่อไปแก้ไขมันเลย ทั้งๆที่เขาสามารถทำแบบเดียวกับตอนที่รับมือธานอสก็ได้เช่นกัน แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ทำแบบนั้น ข้อที่ แปด การแบ่งเส้นเวลาย่อยใน Reality เดียวกัน เรียกได้ว่าล้ำลึกเข้าไปอีกคุณผู้ชมครับ เพราะอีกประเด็นเนื้อเรื่องที่ episode นี้กำลังบอกเราก็คือภายในไทม์ไลน์เดียวกัน ตัวละครหนึ่งคนยังสามารถแยกออกเป็น สอง ส่วนได้ และต้นตอก็มาจากพลังของ Ancient One ที่ปล่อยลำแสงโจมตี Doctor Strange นะครับจนทำให้เขาแยกเป็น สอง ร่าง คนหนึ่งย้อนเวลาไปในอดีตเพื่อตามหาวิธีช่วยชีวิตคริสติน ส่วนอีกคนก็ยังดำรงชีวิตเป็น Sorcerer Supreme ตามปกติ ความน่าสนใจเกี่ยวกับกระบวนการดังกล่าวก็คือในตอนที่ Doctor Strange ทั้งสองร่างมาสู้กัน คุณผู้ชมจะเห็นว่าหมอแปลกสามารถใช้ skill แบบเดียวกับ Ancient One ได้แล้วนะครับ ส่งผลให้เราสามารถเอาไปคิดเชื่อมโยงกับ Spider-Man Far From Home ได้ด้วยนะครับว่าที่เราต่างมีทฤษฎีที่มองว่าไอ้แมงมุมจะมี สาม เวอร์ชันบางทีส่วนหนึ่งมันอาจจะมีที่มาจากวิชาเวทมนต์อันนี้ก็ได้ นอกจากนั้นในประเด็นของ Absolute Point in Time ก็อาจจะถูกเอามาตีความในเรื่องราวของ Spider-Man Far From Home ด้วย ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าการที่ปีเตอร์ต้องโดนเฉลยความจริงว่าเขาเป็น Spider-Man คือหนึ่งใน Absolute Point in Time ของ Sacred Timeline ล่ะ นั่นก็แปลว่าการที่ปีเตอร์กับสตีเฟนกำลังลบความทรงจำของทุกคนเกี่ยวกับปีเตอร์ก็เทียบได้กับการทำลายไทม์ไลน์นี้โดยที่ยังไม่รู้ตัว และมันอาจจะนำไปสู่ตอนจบแบบเดียวกับ What If episode นี้ก็เป็นไปได้ ฉะนั้นผมจึงมองว่ากฎเกณฑ์ที่ถูกเล่าใน episode นี้เราจะต้องกด save เก็บเอาไว้เป็นพื้นฐานในการตีความ และทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องราวใน Marvel เรื่องต่อๆไปนะครับ โดยเฉพาะ Doctor Strange in the Multiverse of Madness นั่นเอง ทีนี้นอกจากจะต้องกด save ข้อมูล Absolute Point แล้วนะครับที่ต้อง save ด้วยเหมือนกันก็คือ save Website แอดไวซ์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ยังไงล่ะครับ เพราะถ้าคุณผู้ชมคิดถึงอุปกรณ์ ไอ ที อยากได้โน้ตบุ๊ก พี ซี Printer Gaming Gear แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับก็อย่าลืมแวะไปกดซื้อกันได้เลยนะครับนอกจากนั้นในเดือนกันยายน The Moof ก็ยังมีโค้ดส่วนลดมาให้ครับเป็นโค้ด ที เอ็ม เอฟ สามสิบสอง นะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับนึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับแต่ว่าจะ save แค่นั้นก็ดูน่าจะยังไม่พอครับ เพราะถ้าอยากได้แว่นกรองแสงสีฟ้าดีๆ ก็ต้อง save เพจ Ophtus เอาไว้ด้วยนะครับ เวลาสั่งซื้อจะได้สะดวกสบายไม่ต้องคลิกหาให้เยอะ เพราะ Ophtus คือแว่นถนอมสายตาจากการใช้งานคอมพิวเตอร์และจอทีวีนะครับด้วยคุณสมบัติตัดแสงสีฟ้าที่ทำให้ใส่สบาย อีกทั้ง Ophtus มีขาแว่นที่บางและเบา แต่ก็ทนทานตกไม่แตกทำให้เงาไม่หัก คุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ facebook ดอท คอม สแลช ออฟทัส โดยถ้าใช้ Code The Moof นะครับก็จะได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทด้วยนะครับ เอาละต่อไปข้อที่ เก้า Dark Dimension ผมถึงกับต้องย้อนกลับไปดูทบทวนเนื้อเรื่องใน Doctor Strange อีกรอบเลยครับ โดยเฉพาะที่มาของพลังเวทของเขา สรุปก็คือจอมเวทในสายเดียวกับ Ancient One จะเป็นการดึงเอาพลังจาก Multiverse มาใช้งานในรูปแบบต่างๆ ซึ่งปกติแล้วข้อห้ามอย่างหนึ่งเกี่ยวกับมิติที่ไม่ควรดึงมาใช้ก็คือมิติแห่งความมืด Dark Dimension ครับ และก็แน่นอนครับว่าหมอแปลกในร่าง Dark ก็เลือกที่จะใช้พลังจากมิติดังกล่าวจริงๆ โดยเฉพาะการศึกษาจนได้คำตอบเกี่ยวกับการ absorb พลังของ monster เข้ามาในตัว เพื่อให้สามารถแก้ไขอดีตตามที่ตำราเล่มนั้นระบุเอาไว้ นอกจากนั้นข้อสังเกตที่เป็น Easter egg เกี่ยวกับตำราที่ว่าก็คือสัญลักษณ์แบบนี้บนหน้ากระดาษ มันคือสัญลักษณ์แบบเดียวกับตำราที่ไคซิเลียสตามหา และยังปรากฏในตอนที่สตีเฟนกำลังศึกษาวิธีใช้งาน Eye of Agamotto อีกด้วย ข้อที่ สิบ คากลิออสโตร ชื่อชื่อนี้ปรากฏครั้งแรกในภาคแรกของ Doctor Strange ในชื่อหนังสือ Book of Cagliostro ครับ ว่ากันว่ามันคือตำราที่เขียนเกี่ยวกับ Dark Magic ที่มีต้นตอพลังมาจาก Dark Dimension หรือก็คือมิติอาณาเขตปกครองของดอมามู ข้อมูลใน comic นั้นบอกว่าคากลิออสโตรคือคนที่เขียนตำราดังกล่าว และเรายังรู้จักเขาในชื่อโอเบงอีกด้วยนะครับ นั่นก็แปลว่าตัวละครคนนี้ก็คือคากลิออสโตรนั่นเองนะครับ ซึ่งข้อมูลยังบอกอีกว่าเขายังเป็นตัวละครที่ใช้คัมภีร์ Darkhold สู่การไขความลับการเป็นอมตะ ใช้ Dark Magic อย่างเชี่ยวชาญ รวมไปถึงการถอดรหัสพลังการควบคุมเวลาโดย Eye of Agamotto และก็ยังเป็นทวดของมอโดนะครับ มันเลยไม่แปลกที่ทั้งสองจะมีหน้าตาที่คล้ายคลึงกัน ข้อที่ สิบเอ็ด เบื้องหลังของคากลิออสโตร เนื้อเรื่องในตอนนี้แทบจะไม่ได้แตะประวัติของตัวละครคนนี้เลยนะครับ จะทิ้งเอาไว้ก็เป็นเพียงแค่เบาะแสบางอย่างเท่านั้น เช่นสถานที่ที่ซ่อนตำรามากมายแห่งนี้น่าจะตั้งอยู่ในอินเดียโบราณ เพราะคากลิออสโตรใน comic ก็มีรากฐานมาจากอินเดียครับ การวางกับดักเวทมนต์ของเขา การมีดวงตาสองสี หรือแม้แต่การที่เขารู้ว่าณตอนนี้มีด็อกเตอร์อาร์มานี่ถึงสองคน มันจึงมีสมมติฐานที่เชื่อว่าคากลิออสโตรผู้เฝ้าห้องสมุดแห่งนี้น่าจะรอบรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับตำราทั้งหมด และเขาคงเคยทดลองทำแบบเดียวกับที่สเตรนจ์กำลังทำ Break an Absolute Point of Time ทั้งนี้เราบอกไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าเขาทำจริงมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าทั้งหมดคงจะไม่ใช่ความบังเอิญ และมันคงมีคำอธิบายบางอย่างที่ทำให้สุดท้ายแล้วคากลิออสโตรผู้นี้เลือกหนทางที่จะยอมรับความตายที่เป็นสัจธรรมของชีวิต ข้อที่ สิบสอง การกลับมาของพี่หมึกยักษ์ ก็ยังไม่ confirm นะครับว่าเป็นชูมากอรัตหรือเปล่า แต่ที่แน่ใจก็คือปลาหมึกตัวนี้มีหน้าตากับลักษณะที่เหมือนกับตัวที่กัปตันคาร์เตอร์ต้องสู้ด้วยจาก episode แรกเลยครับ ฉะนั้นถ้าจะ assume ไปก่อนว่าเป็นตัวเดียวกัน ผมว่าก็น่าจะพอได้อยู่ครับ ข้อที่ สิบสาม Mystic Being Do Not Bargain การเจรจาต่อรองเป็นศาสตร์แห่งการเอาชนะของ Doctor Strange ที่เคยใช้ได้ผลกับดอมมามูมาแล้ว ทว่าคำเตือนของคากลิออสโตรก็ย้ำว่าสัตว์เวทมนต์เหล่านี้ไม่มีวันเจรจาด้วย ตัวเอกจึงจำเป็นจะต้องเอาชนะและก็ซึมซับด้วยพลังเวทมนต์ของเขาเท่านั้น ข้อที่ สิบสี่ The Guardian วิชันติ คือเวทมนต์ที่หว่องช่วยกันร่ายขึ้นมาเพื่อปกป้องพระเอกจากร่างด้านมืดของเขา ทั้งนี้วิชันติก็คือกลุ่ม สาม คนที่เกิดขึ้นจากสมาชิก Elder God อย่างออชเทอร์ ฮอกกอต และก็อากาโมโต ซึ่งวิดีโอประวัติแบบละเอียดผมได้เล่าไปแล้วในวิดีโอ Spider-Man No Way Home เก้า ข้อมูลเนื้อเรื่องอะไรอยู่ในกล่อง คุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ดูก็กดย้อนกลับไปดูได้นะครับ ข้อที่ สิบห้า Necromancer ร่าง Dark Side ของ Doctor Strange นั้นมีความคล้ายคลึงกับ Necromancer ที่เป็น Evil Version ของหมอแปลกที่มาจากจักรวาล Counter Earth นั่นเองครับ ข้อที่ สิบหก Lasso Spell เวทสายผูกพันรัดแน่นอันนี้เคยใช้มาแล้วใน Avengers Infinity War นะครับ เมื่อครั้งที่สตีเฟนต้องต่อสู้กับธานอสร่วมกับ Iron Man ณดาวไททัน ข้อที่ สิบเจ็ด Five State of Grief การสูญเสียคนรักของ Doctor Strange นั้นครบถ้วนกระบวนการของ State of Grief ที่มี ห้า ระยะเลยครับ ได้แก่ Denial ระยะปฏิเสธที่จะไม่เชื่อ ไม่ยอมรับว่าการสูญเสียนั้นได้เกิดขึ้นแล้ว ระยะที่ สอง Anger หรือว่าระยะโกรธ ความโกรธจะมาในเชิงของการโกรธอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์นั้นๆนะครับ เช่นถ้าถูกแฟนทิ้ง เราอาจจะโกรธเหตุผลที่แฟนใช้บอกเลิก กลับกันถ้าเป็นความสูญเสียชีวิตก็อาจจะโกรธโชคชะตา โกรธหมอ โกรธตัวเอง ระยะที่สาม Bargain หรือว่าระยะต่อรอง เมื่อความโกรธผ่านไปนะครับ เราจะพยายามกลับไปแก้ไข เช่นกลับไปง้อแฟน กลับไปแก้ไขอดีตแบบที่สตีเฟนทำ เพื่อหวังว่ามันจะบรรเทาหรือว่าลบล้างการสูญเสียนั้นไปได้ ระยะที่สี่ depression เป็นระยะที่เรายอมรับกับการสูญเสียนั้นแล้วว่าไม่อาจไปแก้ไขอะไรได้ ความเสียใจจึงเข้ามาทดแทน ส่งผลให้เกิดอาการซึมเศร้า กระทั่งระยะที่ ห้า ที่เป็นระยะสุดท้ายก็คือ acceptance ที่เราจะยอมรับได้ ความทุกข์จะค่อยๆลดลง แล้วก็จะเดินหน้าต่อไป ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมลองย้อนกลับไปดู episode ที่ สี่ อีกรอบก็จะเห็นการดำเนินไปของ State of Grief ของสตีเฟนได้อย่างครบถ้วน ซึ่งต้องบอกแบบนี้นะครับว่าระยะของแต่ละคนอาจจะใช้เวลาไม่เท่ากัน บางคนอาจจะอยู่ในระยะ anger แค่แป๊บเดียว แต่ว่าเศร้านานหน่อย หรือว่าบางคนต่อรองนานกว่าคนอื่น แล้วก็จะเข้าสู่ depression แบบหมอแปลกอะไรทำนองนี้ครับ ข้อที่ สิบแปด อะไรจะเกิดขึ้นต่อไป ในตอนจบมันมีข้อสังเกตหลาย ๆ อย่างที่จะนำพาเราไปสู่ episode ต่อไปนะครับ ทั้งการที่ Strange กลับมายอมรับความจริงได้ในที่สุดทว่าเขายังไม่ตาย แต่มิติความจริงหรือว่า Reality นี้พังพินาศไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือไว้เพียงแค่ Pocket Dimension ที่ตัวเอกสร้างขึ้นมาปกป้องตัวเอง และคนรักเอาไว้ครับ ก่อนที่คริสตินจะสลายไปในที่สุด หรือว่าจะเป็นในด้านของพลังที่ซึมซับมาจนทำให้เขาสามารถสื่อสารกับ The Watcher ได้ ในขณะเดียวกันร่างของเขาก็เป็นที่สถิตของ Mystic Being เป็นจำนวนมาก และท้ายสุดก็คือ Cloak of Levitation ที่ถูกทำลายไป ฉะนั้นหมอแปลกคนนี้จะไม่ใช่คนเดิมที่เรารู้จักแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะครับ แต่ผมยังเชื่อว่าเขาจะยังเป็นฝั่งคนดีนะ เพราะว่าเราจะได้เห็นสตีเฟนไปเจอตัวละครฮีโร่คนอื่นๆ จากที่ได้เห็นไปในวิดีโอ trailer ตัวแรกๆนะครับ ซึ่งซูเปอร์ฮีโร่จากแต่ละไทม์ไลน์น่าจะมารวมทีมกันจนเกิดเป็น Guardian of Multiverse ไม่ก็ Avenger of Multiverse อะไรทำนองนี้เพราะว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปรอชมกันต่อใน What If ตอนที่ ห้า นะครับ แล้วถ้าถึงตอนนั้น The Moof ค่อยเอาข้อมูลแบบนี้มาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันอีกแน่นอน สุดท้ายถ้าคุณผู้ชมชอบวิดีโอของ The Moof ก็สามารถคอมเมนต์ให้กำลังใจกันรัวๆได้นะ หรือจะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ได้เช่นกัน ส่วนวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ